ครับเนาะ วันนี้สวัสดีครับ นี่มาบวชนาคกันเนาะ วันนี้ นาคบ้านทรายทองครับเนาะ นี่ครับเนาะ นาคบ้านทรายทอง นาคสององค์ สามองค์เนาะ ครับเนาะ นี่ครับเนาะ นี่ก็แห่นาค บ่มีหยังครับเนาะ บ่มีดนตรีมากมายครับเนาะ ส่ำย่างเล่นกันเนาะ ย่างบวชนาคให้ซุมนาคคือว่าของแม่แว่นเนาะ วันนี้ก็ตัดตอนไปเรื่อยๆครับเนาะ ครับเนาะ แต่โดนแล้วครับเนาะ มื้อนี้แห่นาคเนาะ ครับเนาะ นี่แห่นาคแต่โดนแล้วเนาะ ของมันครูบาหยังวะ ครูบา หมายถึงว่า ครูบาเบี้ยวเนาะ นี่ครับ ครูบาเบี้ยวเพิ่นวันตะพฤกษ์ เพิ่นก็มีนาค มีเณรบวชครับเนาะ นี่ วันตะพฤกษ์เนาะ โอ้ ได้หลายเนาะ วันตะพฤกษ์เนาะ <laughs> นี่แอร์ก็ยังถือบาตรให้ครูบา ครูบาเบี้ยวเนาะ บ้านทรายทองก็มี ทางไกลก็มีเนาะ นะ วันตะพฤกษ์นะครับเนาะ มื้อนี้บ่หลายปานใดมากมายครับเนาะ นะครับเนาะ บวชนาค เพิ่นครับเนาะ บวชนาค เพิ่นก็ตัดตอนไปเรื่อยๆครับเนาะ เพิ่นน่ะ เพิ่นก็แห่หลายรอบอยู่เนาะ เข้าบวชเข้าวา แต่ตอนนั้นเนาะ แต่ปี 64 เนาะครับเนาะ เพิ่นน่ะ 3 ปีเนาะ ครับเนาะ บวชนาคบ้านทรายทอง พ่อหยัง พ่อออด ลูกชายเพิ่น กับแม่แว่นเนาะ นี่ครับ คนถือผ้าที่บวชเนาะ <laughs> คนบวช คนแห่บ่หลายเนาะ <laughs> หลายคน นี่ครับเนาะ ย่างไปนำกัน ครับเนาะ นี่ มีคนย่างไปย่างมา ผมก็บ่เอาดอก บ้านพึกเนาะ <laughs> บ้านพึกบ่เอาดอก นี่ครับเนาะ ว่านไปว่านมาครับเนาะ ว่านอ้อมนี่แหละเนาะ ว่านไทย โอ้ อยู่ไกลเนาะ ครับเนาะ แห่ไปแห่ไปครับเนาะ นี่เพิ่นก็ถือของคือกัน ของโทรศัพท์คือกัน <laughs> เพิ่นถ่ายคลิปคือกันล่ะเนาะครับเนาะ บ่หลายเนาะ ถ่ายคลิปเนาะ นี่ <laughs> ย่างบ่ทันเนาะ <laughs> โอ้ ครับเนาะ แต่พ่อใหญ่ตู้ไส้ครับเนาะ ตู้ไส้มันก็ นี่ครับเนาะ ผมจะถ่าย นี่ครับ มีเณรนาคสามองค์เณรครับเนาะ ครูบาสองคน มันหลายคลิปแล้วเนาะผมถ่ายมาแต่โดนแล้วเนาะ นี่ครับเนาะนี่ควันพึกวันน้อยๆน้อยๆเนาะ <laughs> ย่างมาในวัดพึกเนาะ <laughs> ถ่ายคลิปให้ รับชม มาหลายคนเนาะบ้านทรายทองบ้านอื่นก็มีครับเนาะ ย่างไปย่างไปครับเนาะ ย่างไปเรื่อยๆครับเนาะอันนี้ถ่ายคลิปยาวๆ อันนี้ครับ เพื่อน <laughs> ไอ้พัด เพื่อนม่วน <laughs> วันนี้ผมบ่อยากเอาใส่เพลงนะครับเนาะนี่ไม่งง <laughs> ไม่งง <laughs> นี่ข้างแม่งประตูไส้ เนาะนี่พี่น้องเขานี่อีนาว <laughs> กับน้องเพิ่น น้องนี่อีนาว นี่นั่งตามเพิ่นใส่ไป โอ้ยมื้อนี้เมื่อยแฮงเนาะ <laughs> นี่ยายจ่อย เนาะเนาะ นี่แอร์ถือบาตร นี่นะพี่สาวของแอร์ ครับเนาะ โอ้ยย่างจนเมื่อย <laughs> อันนี้ที่ซับ ร้านไม่งง ได้หลายบ่ คนน่ะโอ้ได้หลายคักเนาะ นี่แอร์ เมื่อยแล้วเมื่อยย่างแล้ว นี่นาวมันก็เบิ่งกล้องเรื่อยๆ แต่กี้ดีนำเราอยู่ <laughs> ถ่ายไปแล้ว อยากคุยนำเรา <laughs> ยังนาวเอ้ย <laughs> เพิ่นน้องเพิ่น กับพี่สาวเพิ่น โทรศัพท์ก็ถือ นะครับเนาะ แห่นาคก็จับรถกันบัดนี้ <laughs> เมื่อยแล้ว <laughs> เมื่อยแฮงแล้วเมื่อยแฮงแล้ว ครับเนาะ เมื่อยหลาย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  <laughs> นี่ ขับรถ บ่เมื่อยดอกขับรถ <laughs> เอาพ่อใหญ่นี่ถือ ผ้าจีวรให้บวชนาค3องค์ สาธุเด้อครับเนาะ <laughs> อยู่วัดโซ่นี่ครับเนาะวัดโซ่อภัยดำรงวัดอภัยดำรงธรรม ตำบลปฐมปีอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครเนาะ นี่ครับเนาะ นาคทรายทองบ้านอื่นก็มีครับเนาะ ทางไกลก็มีเนาะ <laughs> แอบก็ ถือก็เมื่อยแล้วเนาะ <laughs> วันพึกแล้วบัดนี้ <laughs> ผมจับนำบ่ได้จักพัน <laughs> บ่ได้ซ้ำ ครับเนาะ <laughs> เพิ่น <laughs> วันพึก <laughs> มันฝึกบ่ได้ดอกบ่ได้ ไปก่อนเนาะไปก่อนไปก่อน ไปก่อน อันนี้น่าขอนิดนึง <laughs> ขอพอดีดี อ๋อแห้งอีกรอบนึงครับเนาะ แห้งอีกรอบนึง เอาหัวตำกัน <laughs> หัวตำกันหัวตำกัน <laughs> โอ้ คนนอนกับฝึกได้หลายเนาะ พวกได้ติดหลายแล้ว <laughs> หันมานี่แล้ววันนี้ <laughs> นะ โอ้ทำกันแล้วเนี่ย <laughs> น่าไหวน่าเลยเนาะ ได้ ไหวตลอดตลอด มันมาสงสารเราตัวเทีย โอ้ให้ดีดี โอ้รับถือมันดีได้นึง เนาะ <laughs> รับถือไปตลอดอ้าว <laughs> อีนาวก็ไปแล้วอีนาวถือหมอนหมอน หมอน <laughs> ครับเนาะฝากกดติดตามกำลังใจน้องคลิปนี้เนาะวันนี้ผมถ่ายคลิปมาแต่เดี๋ยวตัวเนาะคลิปนี้ ครับเนาะ บวชนาคเนาะ บวชนาคแต่ตัวแล้วเนาะ วันนี้โอ้ยเมื่อยแล้วครับเนาะ เมื่อยเมื่อย เมื่อยเมื่อยครับเนาะ หยุดก่อนครับหยุดก่อน <laughs> หยุดก่อนครับหยุดก่อน ครับเนาะกดแชร์กดไลค์ผมเนาะ YouTube ครับเนาะ กำลังใจผมเนาะ ฝากกดติดตามนะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปใหม่ครับเนาะ เจอกันใหม่ คลิปหน้าเดี๋ยว มาเฉลยอีกครับเนาะ นี่เพิ่นโอ้ยังมาแล้วอยู่เนาะ <laughs> อ่ะสวัสดีครับเนาะ พูดนะโอ้ยมัน